ประเด็นที่ตำรวจโดนด่ามากที่สุดและตำรวจต้องยอมรับความจริงคือหนึ่งครับการทำงานล่าช้ามากเกินกว่าความคาดหวังของสังคมอันนี้ถ้าผบ.ตร.ดูอยู่นะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฟังอยู่นะครับเอาไปคิดครับ สังคมมองว่าพวกคุณทำงานช้ามากในการที่จะไปอายัดเรือเอาตัวผู้ต้องสงสัยบนเรือ5คนมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ได้ความจริงอันนี้แหละฮะโดนด่าหนักและไม่ต้องมานั่งแก้ตัวครับ แต่ลักษณะการทำงานของตำรวจถูกตั้งคำถามว่าทำงานช้าเพราะหนึ่งสังคมตั้งข้อสังเกตว่าเพราะคนขับเรือเป็นไฮโซหรือเป็นเศรษฐีใช่หรือไม่บางคนเกี่ยวข้องกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใช่หรือไม่ประเด็นที่ตำรวจโดนด่ามากที่สุดและตำรวจต้องยอมรับความจริงคือหนึ่งครับ การทำงานล่าช้ามาก เกินกว่าความคาดหวังของสังคม นะครับอันนี้ถ้าผบ.ตร.ดูอยู่นะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฟังอยู่นะครับเอาไปคิดครับ นะครับเอาไปคิดนะครับ นะสังคมมองว่าพวกคุณทำงานช้ามาก นะครับนะในการที่จะไปอายัดเรือ เอาตัวผู้ต้องสงสัยบนเรือ5คน นะครับมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ได้ความจริง นะครับอันนี้แหละฮะโดนด่าหนัก และไม่ต้องมานั่งแก้ตัวครับ นะผู้บัญชาการภาคหนึ่ง <coughs> ผู้การจังหวัด ผู้กำกับครับไม่ต้องแก้ตัว นะ นะครับไม่ต้องแก้ตัวฮะ ประชาชนเขาบอกคุณทำงานช้านะคุณไม่ต้องแถ นะ ไม่ต้องแถลงหรือแถลงไม่ต้อง บางคนเรียกว่าแถลง แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าแถลง นะเอาคำว่าแถบวกกับลงนะครับเป็นแถลงเนี่ยครับ คุณออกมายกมือไหว้ประชาชนแล้วก็บอกเลยว่าคุณทำงานช้า นะครับ ช้ามากครับ นะกว่าจะไปอายัดเรือมันนานนะครับไม่ทันใจประชาชน หรือคุณว่าไม่จริงผู้บัญชาการภาคหนึ่ง นะคุณทำงานช้าไม่ทันใจประชาชนและประชาชนรู้สึกว่าหวังพึ่งตำรวจได้ยาก อันนี้เป็นคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลอันนี้ผมเอามาสะท้อนในฐานะเป็นกระจก นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับแชร์กันเยอะๆครับ นะครับนะแชร์กันมากๆ เพราะเป็นการให้ความรู้แบบตรงไปตรงมาช้ามาก คอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียบอกว่าอะไรครับบอกว่า หลักฐานต่างๆเนี่ยหายไปหมด นะครับ นะบางคนบอกว่าหลักฐานต่างๆถูกทำลายไปหมดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ นะครับ นะคราบเลือดเส้นผม ร่องรอยการต่อสู้ อาวุธที่ใช้ในการทำร้ายต่างๆ ถ้ามีก็น่าจะสูญหายไปหมดแล้วใช่ไหมครับนี่นะ เป็นการตั้งข้อสังเกตไม่ได้กล่าวหาตำรวจ หายไปหมดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ เนี่ยบางคนบอกถ้ามันยังมีอยู่พยานหลักฐานต่างๆในเรือ นะครับ นะครับร่องรอยการต่อสู้อาวุธบาดแผลเส้นผม อะไรต่างๆเนี่ยหายไปหมดแล้วใช่ไหมครับถ้ามันมีอยู่นี่เขาเป็นการตั้งข้อสังเกตเพราะฉะนั้น นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรับผิดชอบแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องขอโทษประชาชนต้องยอมรับว่าเรา ทำงานช้าเกินกว่าความ ช้ากว่าความคาดหวังของสังคม นะบางคนบอกตำรวจทำงานเช้าชามเย็นชาม นะครับ ตำรวจต้องฟังนะครับต้องยกมือไหว้ขอโทษประชาชนแล้วเอาไปแก้ไขมัน นะถ้าถามผมว่าช้าช้าครับ คดีนี้ นะผู้ตายเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นะครับ อันที่สองเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจสื่อทีวีออกทุกช่องโซเชียล ทุกช่องที่เป็นสำนักข่าวและอินฟลูเอนเซอร์อย่างผมนี่เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็คือเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียลมีเดีย เยอะแยะมากมาย แต่ลักษณะการทำงานของตำรวจถูกตั้ง คำถามว่า นะ ทำงานช้าเพราะหนึ่ง สังคมอ้างว่าสังคมตั้งข้อสังเกตว่าเพราะคนขับเรือเป็นไฮโซหรือเป็นเศรษฐีใช่หรือไม่เป็นบุคคลชั้นสูงทางสังคมใช่หรือไม่ บางคนเกี่ยวข้องกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใช่หรือไม่ นะครับคือเป็นเรื่องของเศรษฐีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดหรือที่เรียกว่าไฮโซ นะครับ นะใช่หรือไม่มันเลยช้าไม่กล้า ดำเนินการอะไรต่างๆนะปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน จนทำให้พยานหลักฐาน ต้องถูกทำลายไปหมดเลย <coughs> นะครับอันนี้เขาตำหนิมานะครับหลักฐานอะไรไม่มีเหลือเลย นะครับ ไม่มีการ นะ หนึ่งการอายัดล่าช้าส่วนจะอายัดเมื่อไหร่ผมไม่ทราบอะแต่สังคมมองว่าช้าสอง เรือ ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับในคดีนี้ ปรากฏไม่มีการเขาเรียกอะไร เก็บรักษาแบบห้ามเข้าจน วันหนึ่ง แม้กระทั่งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มยังสามารถเข้าไปดู นะใบพัด ใบหางเสือได้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาทนายสิทธาหรือทนายตั้มยังเข้าไปดูได้เลยแสดงว่าไม่ได้มีการ หวงกันเก็บรักษาไว้แบบไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไปหลังจากทนายตั้มเข้าไปแล้วจึงเริ่มมีการ กั้นห้ามบุคคลไปเกี่ยวข้องกับตัวเรือและก่อนหน้านั้นล่ะ ก่อนหน้านั้นเท่าไหร่7 วัน 8 วัน ได้มีการหวงกันไหมนะ ถ้าเราดูหนังฝรั่งดูหนังพวก FBI CIA MI6 Scotland Yard ต่างๆเราดูตำรวจในยุโรปหรืออเมริกาเวลาเขาจับ คดีฆาตกรรมหรือคดีอะไรต่างๆเนี่ยเรือรถ ของกลางต่างๆเนี่ยเขาจะรีบเอามาเก็บรักษาไว้ อาจจะที่โรงพักหรือที่ไหนแล้วแต่ห้ามบุคคลอื่นเข้าไปเกี่ยวข้อง นะแต่คดีนี้สังคมตั้งคำถามว่า ตำรวจโรงพักโรงพักนนทบุรีเนี่ย ไม่ได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวใช่หรือไม่ นี่ตั้งข้อสังเกตนะไม่ได้กล่าวหานะตั้งข้อสังเกตว่าคุณได้ทำอะไรบ้างไหมทำไมคุณปล่อยปละละเลยหรือไม่ นะตั้งคำถาม นะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความประชาชนก็เลยมีความรู้สึกมันเป็นการล้มเหลวในกระบวนการยุติธรรมหรือไม่บางคนใช้คำว่าบาดแผลในกระบวนการยุติธรรม นะครับใช้เลยว่าเนี่ยคดีน้องแตงโมเนี่ยเป็นบาดแผลในกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าและเป็นกระบวนการยุติธรรมเริ่มต้น คือเริ่มต้นเนี่ยมันก็บิดเบี้ยวแล้วใช่หรือไม่ พอเริ่มต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนในคดีแตงโมเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานอย่างรวดเร็วไม่สามารถเก็บรายละเอียด ซึ่งประกอบไปด้วยหลักฐานพฤติการแห่งคดีพยานบุคคล พยานแวดล้อมนะอาวุธหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเก็บช้าเก็บช้ามันก็หายไปร่องรอยการก่ออาชญากรรม นะครับ มันก็ไม่เหลือหรอ นะไม่เหลือพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงได้ นะครับไม่เหลืออะไรที่จะพิสูจน์ความจริงได้เหลือแต่ นะบางคนตั้งคำถามว่าเหลือแต่พวกที่โกหก อยู่บนเรือบางคนใช่หรือไม่ นะบางคนอาจจะพูดความจริงบางคนอาจจะโกหก นะไอ้พวกที่โกหกอยู่บนเรือเนี่ยสังคมตั้งคำถามว่ามีบางคนเนี่ยโกหก นะครับ นะ สังคมแสดงความคิดเห็นว่าไอ้พวกที่อยู่บนเรือ5คนไม่น่าจะพูดความจริงหรืออาจจะมีความจริงครึ่งเดียวส่วนที่เหลือก็เป็นความเท็จ นะหรือที่เรียกว่า บิดเบือน